เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้พบกับผมกับช่อง เอทีมินิฟาร์ม นะครับมื้อนี้ ทั้งผมสิพามาเก็บ ไอ้แม่ตั๊กแตนนะครับ ตัวตั๊กแตนที่เฮาว่าสิเอาไป จำหน่ายหรือว่าสิเอาไป ทำเป็นอาหารนะครับ วันนี้ครับผมสิพามาตักมาส่วนมา พาพี่น้องมา เข้ามา รับชมกันนะครับเนาะสิเป็นจังไดตักง่ายจังไดต้องมีวิธีการอีหยังแหน่มีเครื่องมืออีหยังแหน่นี่ ของผมจะมีเครื่องมือประมาณนี้เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ นี่ครับเป็น ถุงพลาสติกนะครับ ก็สิประมาณนี้นะถุงที่หาได้ถุงลึกๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับนี่ อันเก่าอันใหม่ก็ได้ อันนี้เอาอันใหม่มาเฮ็ดเลย <laughs> นะก็เฮ็ดเป็นประมาณนี้ นี่ แล้วก็เย็บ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 นะครับ นะ นี่แหละ เย็บแบบสวยงามบ่สวยงามบ่เป็นหยัง นะแล้วก็ข้างล่างนี่ก็มัดไว้ครับ หรือสิเอาหยังเย็บไว้ก็ได้นะ ใส่ถุงยางนี่ก็เพราะว่าเวลาเราตักไปนี่ ตั๊กแตนเขาสิบ่ไต่ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเราใส่ผ้าด่างผ้าเขียว นะหรือว่าแนวตักปลาจั่งซี้มันก็สิไต่เขาก็สิไต่ขึ้นมาได้ ถ้าเป็นพลาสติกก็สิลื่นเลยครับมาที่นี่ผมสิตักให้เบิ่งเด้อผมสิส่วนให้เบิ่ง โอ้ เยอะแยะเลย <coughs> นะมาลองแบบของผมเบิ่ง จะง่ายหรือว่าจะไม่ง่ายนะครับนี่เอาคลิปดำออกแล้ว เดี๋ยวหาดากอันนี้ก็พอ มันมืน นะ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่นี่นี่คือกัน ดึงออกเลยครับ นี่ครับ โหดสิบ โอ้แต่อยู่นี่ลูกนึงนี่ กล้าเอาฮะ เป็นจังไดฮือฮืออยู่เด็ดละเนาะ อ่ะจับซ้ำนี่ก่อนเราไปเทสเบิ่งก่อนครับผมนี่ นี่แหละครับ ที่เขาจับได้ว่างั้นนะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ อันนี้ประมาณกิโลนึงนะครับ กิโลนึงครับ ส่วนสองสามเทื่อ ได้การเลยครับนี่ แนวตัก อันนี้ก็ปีเข้ามาคือกัน <laughs> ก็เรียนรู้มาหลายๆช่องหลายอย่างคือกันนะครับนะ อ่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิเอาไปทอดจักหน่อยก่อนนะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะ ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ทันได้เฮ็ดหยังเลย โอ้ย ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามมาเด้อ ไปก่อนครับ